ระหว่างทางนะครับ โอ้กกตาลต้นตาลเยอะเลยนะ แต่ทำไมมันต้นข้าวมันดูเหลืองๆยังไงไม่รู้นะผมว่ามันเพราะว่ามัน ฝนไม่ค่อยตกแล้วป่ะ เกี่ยวไหมเนี่ย เพราะว่าแถวนี้น้ำท่าเขาเยอะอยู่นะ แต่ถ้าแถวนี้มันจะเหลืองๆยังไงไม่รู้ นี่นะครับ เซจำพร กกตาล เรียงไส้ล่าเลยนะครับ ส่วนก้ำขวาเนี่ยก็คือดงลิงนั่นเองนะครับ เพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่ ต้นยางนี่แบบชนะเลิศเลยต้นใหญ่นะครับ ลิงจะเยอะนะครับบางทีมันก็เยอะเกินนะ พูดถึงลิงนี่ผมไม่ชอบนะผมบอกจริงเลยนะ เป็นสัตว์ที่มันไม่น่ารักเลยนะ ผมเคยเห็นลิงที่ลพบุรีนะแล้วก็ลิงที่จอมบึงนะ ราชบุรีอ่ะบริเวณที่ลิงเยอะๆนะแม้กระทั่งลิงภูพานนะ เนี่ย เต็มเลยล่ะครับ ไม่ต้องเข้าไปข้างในล่ะครับนะ มันดงลิงชัดๆเลยนะ ลิง มันก็จะออกมาเพ่นพ่านเนี่ยนะมันขยะเยอะนะครับออกมาหมดนะครับ นี่ ออกมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะครับ พูดง่ายๆคือผมไม่ชอบลิงนะครับ <laughs> เต็มเลยนะฮะเนี่ย เพียบเลยนะครับ เพียบเลยมีแต่ลิงกับลิงนะครับเนี่ย โอ้ยมีเก้งด้วยนะ เฮ้ย มีเก้งด้วยนะ แถวนี้นะคือมันขยะมันเยอะครับมันถ่ายรูปมาแล้วต้องขออภัยแล้วบางทีมันก็อาจจะแบบ ติดขยะนะครับ บางทีเขาไม่ได้อนามัยนะครับ บางทีถ่ายมาก็หาว่าเราประจานอีกนะ <laughs> เนี่ยบริเวณดงลิงนะครับก็ ผมเห็นแบ้เป็นเก้ง <laughs> คือมันนึกว่าเราจะเอาอาหารมาให้นะครับ ก็มันก็มาถึงรถเลยมันพอมันไม่มีมันก็ไปนะครับเนี่ยนะฮะ มารออาหารจากคนนะเนี่ย นี่ มีแต่ลิงกับลิงแหละครับเนี่ย ในวัดนี่ก็เหมือนกันวัดดงเมืองเนี่ยครับมีแต่ลิงแหละครับ ลิง แล้วก็ขยะครับ บางทีถ่ายรูปไปเนี่ยถ่ายไปนี่หลายๆคนอาจจะเสียอารมณ์นะครับเพราะว่าขยะนะไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะตัดออกก็ลำบากอีกแล้วครับ ตรงดงลิงนี่คือขยะชนะเลิศนะครับ แต่ตรงหนองลำจันเนี่ยวัดหนองลำจันนี่สะอาดสะอ้านสวยนะ ขอชมเชยนะครับชมเชยทางวัดหนองลำจันนะฮะ แต่ตรงดงลิงเนี่ยคือ ชมเชยไม่ลงเด้อ ขยะเยอะเกินนะครับ บรรยากาศระหว่างทางนะครับ ทุ่งนาบ้านดงเมืองนะฮะ แล้วก็จะออกเส้นหลักแล้วนะครับเส้นมาจากดงเห็นนะครับก็ ดงเห็นจำพรนะครับข้างหน้านี้ไม่ไกลประมาณสัก300-400 เมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเข้าจำพรนะครับ พอดีมันออกมาทางนี้แล้วนะ จริงๆผมว่าผมจะวกกลับไปทางจำพรแล้วก็ออกทางหลัก35นะครับ แล้วก็เข้า จำปาเข้า Savannakhet นะเข้าตัวไกรสอนนะครับ แต่คิดมาคิดไปก็เดี๋ยวออกทางดงเห็นนี่ดีกว่าครับมันอยู่ใกล้แล้วนะฮะ อ่างสุย8 กิโลไปทางนี้ดีกว่าครับ เส้นนี้ไปอ่างสุยนะครับอ่างน้ำสุยนะ แล้วก็เป็นเส้นกลับ ไปเมืองจำพรนะครับ เราจะเห็นนะถนนมันถูกยกขึ้นมาสูงมากเลยนะ2 เมตรกว่าแล้วมั้ง แต่ว่าผมว่านาข้าวมันเป็นโรคแล้วทางนี้นะ มันไม่เหมือนทางเขตเมืองจำพรเลยอะทางแก้งกอกอะ ทางโน้นมันจะเขียว มากๆเลยนะนี่มันแบบออกเหลืองๆนะฮะ แล้วหญ้าก็แซมเยอะหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเขาหว่านเอานะ หญ้า ก็หญ้านะครับ หญ้าจะเยอะเนี่ย ถ้ารอมอเตอร์ไซค์ลงไปเนี่ยก็ไม่เหลือแล้วครับเนี่ย ก็ดำเอาอยู่นะ โอเคครับ มันเป็นปัญหาของข้าวแหละครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินนะฮะ ปัญหาของคนคือหิวครับ <laughs> อันนี้บ้านซักขึ้นนะครับ ก็ปรากฏอยู่ในเพลงของ มุกดาวัฒน์สันติพรนะครับ บ้านซักขึ้น บ่าวบ้านซักขึ้น ทุกคืนฝันได้แอบอิงนั่นแหละครับ บ้านบากไม่เจอนะครับ บ้านทวดก็ไม่เจอนะครับ หนองอิงก็ไม่เจอนะ บ้านบากหนองอิงนะครับบ้านทวดเจออยู่ โอ้แต่เขากำลังทำ ทางคอนกรีตอยู่ในหมู่บ้านนะ สักขึ้นนะครับ บ้านใหญ่นะบ้านเนี้ย เห็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามาหน้าแล้งนี่นาข้าวจะคนละเรื่องกับหน้าฝนนะฮะ นาข้าวจะเขียวงามเลยนะฮะทางบ้านสักคืนเนี่ยนะ เหมือนเขาไม่ตั้งใจทำหรือเปล่าในช่วงนาปีเนี่ยไปตั้งใจเอาตอนนาแซงนะ <laughs> โอ้กำขวานี่คือ บัวหลวงนะฮะเนี่ย ต้นไม้มันบังโอ้สีชมพู สวยเลยนะเสียดายต้นไม้มันบังครับ จริงๆทางด้านซ้ายนี่ก็มีเยอะนะฮะกำลังแบบ ออกดอกแข่งกันเลยนะ โอ้บัวหลวงงามได้เนี่ย โอ้สวยครับ ทางฝั่งขวาเสียดายมันต้นไม้มัน คือต้นไม้มันบังนะคือถ้าต้นไม้ไม่บังนี่มันจะแบบ จะโอเคอยู่นะเนี่ยมันมีแต่ บัวนั่นเลยฮะเนี่ย นี่เพิ่นขายบัวเหมือนกันเนี่ย สวยอะ ทางฝั่งขวานี่จะเป็นอ่างสุยนะพื้นที่อ่างสุยเนี่ย โอ้ผมว่ามันเป็นหมื่นไร่แล้วนะดูแล้วนะ คือบ้านบากบ้านหนองอิงก็คงจะอยู่ตรงแคมเซจำพรนั่นแหละนะครับ แต่ข้างหน้านะก็ จะเป็นพื้นที่ของเซจำพรอยู่ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าเขาแต่งเพลงแบบ ตามหมู่บ้านตามเซจำพรนะครับ โอ้ ทางซ้ายนี่เขาจะไม่ทำละนา รอทำนาแซงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมนะเห็นไหม ฝั่งขวาในพื้นที่อ่างน้ำสุยครับ มีไซขนส่งนี่ ตามก้นผมมาตั้งแต่บ้านหนองลำจันทร์นั่นแหละ โอ้โห คือทางซ้ายมือนี่คือพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ก็ มีแต่น้ำกับน้ำนะครับ นี่ขนาดว่าฝนไม่ตกดีนะ ถ้าน้ำท่วมจริงๆมันน่าจะขึ้นอีกเป็นเมตรนะครับเป็นเมตรกว่าๆนั่นแหละผมว่านะ แหล่งอาหารของเมืองจำพรนะครับ อ่างน้ำสุยนะ โอ้ นึกว่าอ่างเล็กๆมันไม่เล็กนะครับเนี่ยมันน่าจะหลายพันไร่นะบริเวณนี้นะ แล้วก็รวมอีกหนองหนึ่งเนี่ยก็ <coughs> เป็นหมื่นๆไร่แล้วพื้นที่น้ำท่วมพื้นที่รับน้ำนะครับพื้นที่แก้มลิงนะ เดี๋ยวพอดีครับ กินปิ้งปลา ปิ้งปลาสดๆ เลยบ่นี่ โอ้ พอดีเลย ปิ้งปลากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับตำบักแตงเนาะ
แตงก็ได้
พอดีเลย
นี่ก็ได้เนาะ
กล้วยตานีก็
เห็นไหมครับ พื้นที่น้ำท่วมนะครับ ก็นาข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำนาแซงนะครับ พื้นที่แก้มลิง พอน้ำลดก็จะทำนาแซงกันนะครับ เจอ FC นะครับ จำเสียงพูดผมได้ จำเสียงปากได้เพิ่นว่า <laughs> ถ้าบ่จื่อก็บ่ฮู้ว่าเป็นข่อย <laughs> ข่อยบ่ค่อยได้เปิดหน้า เนี่ยร้านอ่างสุยนี่นะครับ บรรยากาศดีๆ ครับ น่ากินตำ โอ้ แซ่บ แซ่บอยู่ ตำ ฮ้านตำอยู่แคมทางอ่างน้ำสุยเนาะ นี่ บรรยากาศก็ดีดีเด้อของเพิ่นนะ บอกเพิ่นว่าถ้าใส่แป้งนัวสิบ่จ่ายเงินเพิ่นว่าซั่นเด้ เพิ่นใส่น้ำตาลหลายเติบเลย <laughs> บรรยากาศทางขวามือนี่ก็น้ำท่วมนะครับ โอ้ วิวดีมากๆ เลยเด้ ได้เลยเด้ ปิ้งปลาหลดครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ เนี่ย บรรยากาศฮ้านเพิ่นนี่คักเด้ ผมชอบบรรยากาศนี้มากๆ เลยนะครับ แคมน้ำนี่แหละฮะ ทางนี้แหละ มีอยู่ ถ้ามาจากทางดงลิงก็อยู่ซ้ายมือนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ราคาอาหารก็ไม่แพงนะครับ นี่แหละ ก็น้ำท่วมเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ หลายหมื่นไร่แหละครับ พื้นที่น้ำท่วมของลุ่มเซจำพรเนี่ยนะครับ นี่ก็หนุ่มสาวก็จะพากันมาเล่นนะครับ มาพักผ่อน ตามประสาตามวัยนะครับ มันเป็นพื้นที่แก้มลิงขนาดใหญ่นะเป็นพื้นที่รับน้ำแบบหลายหมื่นไร่นะครับ น้ำท่วมตลอดนะครับ แล้วก็อ่างน้ำสุยนี่ก็ต้องระวังก็คือเนี่ยฮะ วัยรุ่นเขาจะมาประลองความไวกันนะครับ นี่นะพื้นที่น้ำท่วมนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับ หมู่บ้านก็จะตั้งริมกับริมที่มันท่วมนี่แหละครับ ก็คล้ายๆกับแอ่งหนองหานนะครับในแนวนั้นแหละครับ คือหนองหานสกลนครเนี่ยถ้ามันไม่เขาไม่ทำเป็นอ่างเก็บน้ำไว้เนี่ยมัน เวลาหน้าแล้งมันก็น้ำลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แต่เวลาหน้าฝนน้ำก็จะท่วมแบบ เหมือนกันแบบกับอันนี้เลยแหละครับ กับทาง แก้งกอกนี่เลยนะครับ ไอ้ที่เห็นปัจจุบันเนี่ยหนองหานปัจจุบันเนี่ยที่สกลนครก็คือเขาทำเขื่อนกั้นนะครับ ดังนั้นน่ะ มันก็เปรียบเสมือนเป็นเขื่อนใหญ่เลยนะ นี่ขนาดน้ำมันไม่ขึ้นเต็มที่นะถ้าน้ำขึ้นเต็มที่นี่จะแบบอลังการงานสร้างกว่านี้นะครับ แหมผมมาอยากจะเจอตอนนั้นมันไม่เจอนะครับ